บ้านสวนอิตา อิยายสวัสดีเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ข่อยกับสามีก็มาขายเผือกขายมันให้อียายคือเก่าค่ะ ที่นี่ตลาดลาวเปงจาน อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายค่ะเพื่อนๆ ผู้ใดอยู่ใกล้ละแวกนี้ก็มาอุดหนุนแม่ค้าได้เด้อ เราขายกิโลละ 35 บาท 3 กิโล 100 ค่ะ ส่วนมันแก้วเราขายกิโลละ 10 บาท เพราะว่ามันแก้วของเราขุดมาไว้นานแล้วเนาะ มีความหวานและเหี่ยว <laughs> มันแก้วคันมันเหี่ยวมันก็จะหวานเนาะค่ะเพื่อนๆ อร่อยอร่อยเอาไปนึ่งไว้ได้เลยเนาะ นี่เผือกของเราหัวสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เวลานึ่งก็หอมหอมแซ่บๆเลยจ้า ลูกค้าก็กำลังเดินกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ 10 โมงเช้าเนาะ ลูกค้ากำลังทยอยมาค่ะเพื่อนๆค่ะ ตลาดที่นี่คนจะหมดประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงเนาะเพื่อนๆ ตลาดลาวค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกค้ากำลังเดินกันเลย คลึกครื้นค่ะ คนเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าเพิ่นมาเบิงพี่น้องฝั่งลาวเนาะค่ะ เพิ่นเอาของข้ามมาขายเนาะ ของป่าของบ้านๆค่ะ ส่วนมากสิเป็นคนต่างจังหวัดเนาะค่ะ เพิ่นมาชม มาดูของของเพื่อนบ้านฝั่งลาวเนาะ ที่เพิ่นเอามาขายค่ะ ก็จะเป็นเห็ด เป็นตอ เป็นน้ำผึ้ง เป็นหน่อไม้ เป็นหอย ที่เพิ่นจะเอามาขายเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศวิวหลักล้านจริงๆ เพื่อนๆเบิ่งดู บรรยากาศดีค่ะค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลย ลูกค้าก็กำลังทยอยเดินค่ะ ที่นี่ลูกค้าจะเดินมาประมาณ 6 โมงเช้าเลยเนาะ ลูกค้าสิย่างแต่เช้าค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่บรรยากาศตอน 10 โมงเช้าค่ะ แดดแรงมากๆเลย เรือค่ะเพื่อนๆ พี่น้องฝั่งลาวเราก็จะข้ามเรือมาเนาะ นี่บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ ที่นี่จังหวัดหนองคายค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่ริมโขงเนาะ ตลาดของเรา ตลาดนัดอยู่ริมโขงค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยจ้ะ พ่อค้าแม่ค้ากับลูกค้าก็คึกคักค่ะ คนก็หลายค่ะเพื่อนๆ สะออนแฮงค่ะ นี่ เราขายเผือกขายมันค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม สวัสดีจ้า